อ่านหนังสือเปลี่ยนโลก Wake Up สุดขีด เพราะการตื่นคือเป้าหมายของทุกชีวิต โดยท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ซุปเปอร์จูเนอร์ ผู้ค้นพบวิธีการทางจิตยุคใหม่ อ่านโดยครูออนสอนรัก อุทิศแด่ ผู้ตื่นรู้ การตื่นรู้ที่ไม่มีทฤษฎีอะไรทั้งสิ้นที่ตายตัว เพราะคนเราไม่มีอะไรที่เหมือนกัน พอมีทฤษฎีขึ้นมา ก็ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทุกคนก็จะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เรียกว่าปรุงแต่งกันเอาเอง จนลืมไปว่าการตื่นรู้เป็นแค่วิถีทางธรรมชาติ เรียบง่าย ชัดเจน ตรงไปตรงมา ไม่หมกมุ่น ไร้มายา ไม่มีตัวตน ปราศจากอัตตา หรืออีโก้ สุดท้ายก็ปล่อยวาง ผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ เข้าไปเพียงแค่รู้แล้ววาง วางแม้กระทั่งผู้รู้ อิสระจากสมมุติสู่วิมุตติ สิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกและจักรวาล